สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าຮ້ານຂອງสาวแสงเด้อจ้า ต้นมะขามอ่อนๆ ต้มใส่ปลากดปลาข่อแซ่บๆ ยามนี้พี่น้อง ฝนตกอากาศแบบนี้ก็น้ำกำลังสิเริ่มท่วมเนาะพี่น้อง ทางก็อยากเปื้อนๆ แหน่เด้อจ้า เป็นบ้านนอกบ้านนา สาวแสงสิพาเบิ่งน้ำแก่งขึ้นเนาะพี่น้อง เฮาไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ว่ามันขึ้นน้อยขึ้นหลาย เบิ่งนำกันเด้อจ้า บรรยากาศบ้านนอกก็สิเป็นแบบนี้แหละ น้ำแก่งพี่น้อง นี่คือน้ำบาดาลที่เฮือนสาวแสงดูดไปใช้เนาะ น้ำบาดาลนี้โครงการเทิน 2 เฮ็ดให้ฟรี ให้ใช้ น้ำแก่งขึ้นแล้ว ฝนตกอีกสองมื้อแม่นท่วมเลยพี่น้องเอ้ย นี่ขัวห้วยโมงเด้อจ้า ห้วยโมงบ้านมหาไชเหนือ บ้านห้วยโมง บ้านเก่า บ้านแก่ แต่ดึกดำบรรพ์แต่ใดมาพู้นแหละพี่น้อง แต่ปู่ย่าตายาย ปู่ทวดแม่ทวดพู้นแหละ ขัวห้วยโมง แต่เก่าเป็นขัวไม้ เดี๋ยวนี้ขัวเหล็กแล้วเพิ่น น้ำก็สิเปื้อนๆ แหน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นห้วยพี่น้อง กอหน่อไม้ ถ้าน้ำบ่ท่วมก็มาหาหน่อไม้อยู่นี่ละกิน หน่อไม้ก็ไม้ไผ่ นี่ไปก็สิเป็นกกไม้ใหญ่ นี่กกไม้ยางเด้อจ้า กกยาง นี่เกิดหลายปีแล้วพี่น้อง บักก็บักบ่ได้ ขายก็ขายบ่ได้เด้อจ้า บ่มีไผมีสิทธิ์ขาย บ่มีไผมีสิทธิ์บักเด้อจ้า เบิ่งรอบๆ บ้านเนาะ อันนี้บ้านลูกค้าเด้อ บ้านเจ๊พัด เป็นลูกค้า VIP เลยพี่น้อง มาฮอดຮ້ານเจ๊ทมแล้ว สาวแสงก็สิแวะกินข้าวเปียกแซ่บๆ ຮ້ານเจ๊ทมเนาะ ข้าวเปียกไก่ลาดแซ่บๆ มากินนำกันเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน มาฮอดຮ້ານเจ๊ทมแล้ว ซื้อเพิ่นซื้อโตอยู่พี่น้อง บ้านน้อย เว้ย ลูกค้า ข้าวเปียกแซ่บยังแต่น้ำ
ขี้มูกออกจากกูตาย
ลูกค้าคู่มื้อ <laughs> ข้าวเปียก ข้าวเปียก เฮ็ดข้าวเปียกให้แน่ กินนำเพิ่นคู่มื้อ ถ้ามื้อมีเงินได้ มื้อบ่มีเงินก็บ่ได้กิน ดีพี่น้อง ข้าวเปียกกันแล้วเลย มากินนำกันเด้อจ้า เพิ่นแถมผักให้พร้อม แม่ค้าใจดี
บ่ได้หลาย เท่านั้นให้พิเศษ เท่าตัวยำ
เสี่ยวซุก
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกลาวๆ
มันก็บ่
มันก็เจาะกองมันก็มางาม อันนี้มาส่งก็มาซุกเอ้ย โอ้ย กูไปย้อนตะกร้อนี่กูได้ซ้ำแล้วกูก็เอานะ กูได้ซ้ำตะกร้อนี่กูก็เอานะเนี่ย นี่
เอาหมดแล้วเขาไปอัดคลิป โอ้ ตัวล้านละ
ไปสั่ง
อัดคลิปไปแล้ว
เอาอีกบ่น้ำพ่อ เห็นแล้วเสี่ยวตัวฮะ ผู้ร้ายมีปืนนะฮะ เงินเดือนแล้วโอนตัวลงมาวะ
มี 50 บาท เพิ่มจะไปรีบนะ
กินข้าวเปียกค่ะ
โอ้ย อัดคลิปได้ไหน ไปบ้านไหน สบายดีพี่น้อง บ้านเฮาสิน้ำท่วม
มันไม่ได้เลยเนาะ แต่มันสิหาที่นี่จัง สิ 50,000 ที่
บาท 2,000 แล้วแหละ บ่มีเงิน
บาทเรา 2,000 ก็เห็นบอกมือเลยอีก
มันจะพาดกับป้าหมด 80,000 อีกเหลือ 85,000 ว่ะ
เงินบ่มี
เคยมี
หมู่เขาก็หาก็ได้เงินเดือน
เราละไม่เคยได้
เงินเดือนเลย 400,000 บรรยาย
400,000 บรรยายมันเลย ใส่หนี้ ใส่หนี้คิดเอา
เฮ็ดเลยบ่
เอาบาท 2,000 ไหม
เออ ของเราเฮ็ดนะ
เงินบ่มี
กูก็ 50,000 กีบ
เข้ากับคลิปอีก
เกินแสน
ไม่เคยได้ไปแต่ว่าได้สิเข้า
เฮ็ดหยังบาทละ 2 บาทละ 2
น้ำสิท่วมมหาชัยละเด้อ
ท่วมหลายปีก็แล้ว ท่วม 10 ปีแล้ว
มาแต่งมาทำไม
เอาบ่วง
เออ ไม่ได้ไลฟ์อย่างบอกคุณซองบอก
เบิ้ลซี่กับเต่ง เต่งแต่ละไลฟ์แต่เต่งกับเบิ้ล
เฮามาเบิ่งบรรยากาศน้ำเซบั้งไฟนำกันเด้อจ้า เบิดสุผู้สุคน น้ำกะบานพังแล้ว กำลังสิท่วมเมืองมหาไซเด้อ
ขอคำช่วยเหลือวะ
<laughs> สาวนิดหน่อย <laughs> มาส้มน้ำเซ เซบั้งไฟขึ้นหลาย นี่รอบๆ วัดแสนเด้อจ้า ศาลาวัดแสน วัดแสนไซ เมืองเก่าเด้อ บ่แม่นเมืองใหม่ กระดุงกับเจ้าตึก น้ำเซ ตอนแห้งก็แห้งแห้ง มันยามขึ้นก็จนบานพัง ฝนตกน้ำอาทิตย์เดียว ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่งฝนตกเฮ้ย ธรรมชาติเลยพี่น้อง ยามนี้เอิ้นใส่เดียวก็ได้ยิน <laughs> น้ำมันขึ้นสูงเลย